สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน วันนี้จะมาลงสูตรสามตัว สามตัวตรงตรงแล้วก็โต๊ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อกันไว้ งวดที่แล้วเฮาก็มันมาเข่า3443นี่แหละพี่น้อง เอาสามตัวสูตรใหม่ให้เด้อ หกประตู แล้วไม่ใช่หกประตูหกชุด หกชุดเด่น ตรงตรง ตรวจพร้อมโหลดพี่น้อง90 04 13จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ90 04 13เอามาจับคู่ สามตัวหกหาง สามตัวโต๊ดตรงพ่อมันละพี่น้อง901 903 941 943 001มาตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ003อย่าว่าศูนย์บ่มีค่าเด้อพี่น้องบางยากับมา00ล่างเด้อ041 043เนี่ยมันมาตามสูตรเนาะ แล้วแต่จะพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ2 4 6 8ชุด8หาง8หางแนวทาง พิจารณาเอาพี่น้อง มักตัวใดเลือกเอาจ้ะ เราลงให้เป็นแนวทาง แนวทาง ตัวนี้จับคู่ดิพี่น้องจับคู่ใส่กันนี่นะว่าแมนวาน ไอ้นั่นเด้อ หนึ่ง สอง จับคู่จับคู่พี่น้องศูนย์ เด้0 9 0 1จับคู่ไปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้ เด้9 0 1 9 0 3เดี๋ยวพี่น้องสิงงว่ามาแต่ใส่เลขอันนี้สนุก วันนี้ก็9 0 3 9 4 1 9 4 3 9 0 0 9 0 3 9 0 4นี่9 0 4 9 4 1 9 4 3 2 4 6 8ชุดแต่ว่ามีชุดเน้นให้ชุดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ชุดเดียวคือชุดนี้ ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อตรงๆเลยเด้นี่ขั้นมาเนี่ยชุดนี่ นี่แหละเลขชุดนี่แหละสิมาตรงๆขั้นมา งวดที่แล้วลักร้อยมาพี่น้องสูตรปรับใหม่นี่เนี่ยนะได้ลงอยู่สูตรนี่นะ สูตรปรับใหม่ สูตรปรับหลักสิบหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยมาหลักร้อยมา8สูตรนี้หลักร้อยมา8อะ สองตัวก็ให้03เด้อพี่น้องเด้อ สองตัว ให้03 04เท่านี้แหละ กลับเอาเด้อ43มันก็ออกไปแล้วคันสิมาให้อีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ให้เด้อคันอยากเอาก็เอาโลดเด้อนี่เด้อ ถ้าอยากเอาก็เอานะคะ43ถ้ามันออกไปแล้วเราให้แค่นี้พอ ให้แค่นี้พอจ้ะ รัฐบาลไทยมี8หางเด้อพี่น้องเด้อเด่นให้ตัวเดียว2 4 6 8สูตรปรับใหม่จ้าปรับใหม่ ปรับใหม่ให้ตรงเป๊ะละพี่น้องหลักร้อยมาแม่นหลักร้อยมา8จ้า ปรับหลัก10กับหลักหน่วยด้วยนี่พี่น้องเนี่ย2 4 6 8นี่แต่ว่าเน้นให้ตัวนี้จ้า เน้นให้ตัวเดียว อันนี้2ตัว บนตรงๆแต่ว่าปรับเน้นตัวนี้แต่บ่รู้ว่าสิมาแบบใดเด้อ03 04 40 04เนี่ยแหละพี่น้องกลับเอาโลด เอาให้ไปยังซี่ซะดีกว่าเนาะ ชอบไม่ชอบก็ตัดออกพี่น้องตัดออกตัวนี้ได้แค่นี้1 2 3 4 5 6 6ตัวเด้อ2 4 2 4 6หาง แต่ตัวนี้ตัดออกเหลือ5หาง1 2 3 4 5พี่น้อง ตัวนี้ลองเบิ่งตัดออกเบิ่งมันออกไปแล้วเนาะอ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ